สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ออกมาเดินเล่นอยู่ข้างนอกนะคะ ก็เห็นดอกแคมทิสกำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ สั้นๆมาฝากเพื่อนๆ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมแม่บ้านอเมริกา เป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีนะ ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเนาะวันนี้ก็มาแบบสบายๆพอดี พี่หนิงเองไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน ก็เลยหยุดพักการทำคลิปเรื่องเล่าไปก่อนนะคะ วันนี้ก็แบบสบายๆ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้พยายามพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็พยายามไม่คิดมากแล้วก็ไม่เครียดนะคะทุกคน เพราะว่าโรคภูมิแพ้ของเราเนี่ยก็จะเกิดจากอาการที่เราเครียดแล้วก็นอนน้อยนะคุณผู้ชม <laughs> ที่จริงพี่หนิงเองก็ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรมากมายนะคุณผู้ชม แต่ว่าพี่หนิงเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบว่าถ้าทำอะไรหรืออะไรก็จะคิดเยอะนิดๆนิดหน่อยนะคะก็ทำให้แบบนอนไม่ค่อยหลับแล้วก็เป็นห่วงนู่นนี่นั่นนะคะ บางทีเราก็คนเราจะไม่ให้มีเรื่องคิดเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็มีเรื่องคิดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ก็ก็เลยพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ทำคลิป เล่าชีวิตนะคะ ทุกคนก็แบบเป็นสบายๆไปก่อนเนาะสักพักหนึ่งก่อนให้พี่หนิงรู้สึกว่าพร้อมที่จะเล่าเรื่องแล้วนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะนี่ก็เป็นต้นคาเมทิสนะทุกคนนะคะกำลังออกดอกสวยงามเลยจ้า อยู่ต้นหน้าบ้านนะคะ แต่ถ้าจะเทียบกับปีที่แล้วก็ยังถือว่าน้อยมากอยู่นะคะ ทุกคน ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังดีนะคะ ยังพอให้เราได้เห็นอยู่นะคะ ช่วงก่อนเนี่ยพี่หนิงก็ไม่ค่อยสบายอย่างที่บอกเนาะเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ผื่นขึ้นนะวันนี้ก็ยังมีผื่นขึ้นนะ ทุกคนก็เพิ่งจะกินยาแก้แพ้ไป แต่ว่าสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็คงจะเริ่มง่วงแล้วนะคะ แต่ว่าพี่หนิงก็เลยรีบลงมาหน้าบ้านก่อนนะ มาถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ที่ติดตามรับชมอ่าแล้วก็อ่า ติดตามแม่บ้านอเมริกานะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ จริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ ค่ะนี่ก็ด้านล่างก็มีเมื่อวานก็ไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะคะ ความที่ว่าไม่สบายก็ไม่ได้ตัดหญ้าเลย ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลยนะคะ หญ้าก็จะยาวหน่อย <laughs> ยาวเร็วเพราะว่าช่วงนี้เป็น เปิดสปริงเกอร์วันเว้นวันนะคะ ก็หญ้าก็จะขึ้นยาวนิดนึงค่ะ นี่ก็เป็นดอกแคลมาทิสนะทุกคน พี่หนิงปลูกดอกไม้ไว้เยอะแยะเลยนะคะ แต่วันนี้จะเอาดอกแคลมาทิสนะคะ มาฝากทุกคนก่อนนะคะ ดอกแคลมาทิสเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกดอกนี้ว่าเป็นดอกราชินีไม้เลื้อยนะคะ คุณผู้ชม ดอกจะสวยงามแล้วก็บานทนทานด้วยนะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอมาพูดคุยกับอรวีค่ะ ยังไงก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านอเมริกาด้วยนะคะ ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนกันก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะ ไปเจอทุกคนแน่นอนค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอค่ะ มาพูดคุยแชร์แบ่งปันประสบการณ์แชร์เรื่องราวนะคะ ชีวิตในต่างแดนค่ะ เรียบง่ายใน อเมริกาค่ะ ขอบคุณอีกครั้งเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ